กินอะไรเอ่อน้อยๆมากินข้าวครับมากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ ได้เสื้อครบสามคอแล้วโอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับ วังมนัสซีฟู้ด นัดเปียโนมากินข้าวครับนัดทุ่มครึ่งครับสองทุ่มแล้วครับ ยังไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้ คิดเห็นยังไงกับแมนยูครับ <coughs> หมดคำจะพูด มาแล้วมาแล้ว ไม่ยอมเข้าร้าน เร็วเข้ามาเข้ามาเร็ว อ๋อทำไมมาช้าแต่งตัวสวยนี่ รู้แล้วทำไมมาช้า
ไม่ ไฮ
แต่งแต่งตัวสวยไงก็เลยมามาช้า
ไม่แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
แต่งตัวสวยไง ใช่ไหมจ๊ะ
เพิ่งกลับจาก
แต่งหน้าสวยไงก็เลยมาช้า ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เรียกนะ
ใช่ไหมจ๊ะ พรุ่งนี้ไปดูน้องไลฟ์ด้วยนะครับ
อุ๊ย
พรุ่งนี้เอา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 ลนนี่
ขอโทษ ไม่ใช่ไม่ใช่
พรุ่งนี้ไปดู
แต่งหน้าแบบนี้อยู่แล้ว
พรุ่งนี้ไปดูเขาไลฟ์ด้วยนะครับ
เออทำไมคนดูเยอะจัง
เยอะไหนหนูไม่มา เยอะไหนหนูหนูยังไม่มา
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปดูเขาไลฟ์ด้วยเขาไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้
เออไม่เอาเขินอะ
เดี๋ยวเรา เอฟ ซี จะได้ไปช่วยช่วยดูไง ไลฟ์กี่โมงแล้ว เอฟ ซี จะได้ไปช่วยดูพรุ่งนี้ ทุ่มหนึ่ง
คือเขาไม่ติดตามหนูจริงๆทุกคนทุกคนรู้ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้หรือเปล่า
อ๋อวันที่ห้าอ๋อพรุ่งนี้ไปอีเวนต์โอ้โห วัฒนิกา พรุ่งนี้ไปอีเวนต์
เฮ้ยมีคนชมมีคนชมเลื่อนเลื่อนเลื่อนมีคนชม
พรุ่งนี้ไปอีเวนต์วัฒนิกา
ไม่สนไม่สนใจ
หนูเดี๋ยวมือถือพี่จะตกโต๊ะเนี่ย
sorry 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 ไม่ดุนะวันนี้จะพูดดีๆนะคะ อืม
พูดดีก็ไม่ชอบ
พวกเราพวกเรา
พอพอเสียงแข็งก็ไม่ชอบพอ
เสียงแข็งไม่ควรอยู่แล้ว
พอพูดดีก็อุ้ยหิมะตกหรือเปล่าฮะหิมะตกหรือเปล่า
อยู่ดีก็พูดค่ะงงมากสั่งข้าว
พี่สั่งไอ้นี่ไปให้อ่ะ
โอโทโร่
หนูจะสั่งอะไรเอาเอาโอโทไม่ไม่ไม่ได้สั่งโอโทโร่พี่กินอะไรก็ได้
ไม่ใช่แน่ๆโอ้ กินอะไรก็ได้เหมือนกันไม่กินอะไรกินสลัดก็ได้พูดขนาดนี้
ไม่ไม่
เลี้ยงก็ได้
ไม่พี่สั่งไอ้นี่ไปให้มาไดชุดหนึ่งชุดใหญ่แต่หนูสั่ง
What is อ๋อเราบอกกินอะไรก็ได้แต่กินอะไรก็ไม่รู้
หนูหนูหนูสั่งโอโทโร่เลยหนูจะเอากี่ชิ้น
อะไรก็ได้กินอะไรก็ได้
เอาเลยสั่งเลย
เอาเถอะ
เนี่ยหนูจะเอากี่ชิ้นหนูบอกพี่พี่เอาเลย
อืมพี่นิกกี้เอาอะไร
ไม่ไม่พี่สั่งเป็นชุดไปแล้วชุดใหญ่มันเยอะมาก
อิ่ม
เนี่ยแต่หนูก็สั่งโอโทโร่หนูจะกินโอโทโร่
คำเดียว
เอาเลยหนูเอากี่คำ
แต่มันหนึ่งแถมหนึ่งไม่ใช่หรอ ตอนนั้นที่มาดู
ไม่น่ามีโปรนะ
เขามีเออหนึ่งแถมหนึ่งอยู่
หมดแล้วหนูเอาเอาเลย
โอเค
เนี่ยหนู
อันเดียวพอ
สั่งเลยหนูสั่งเลย
just one sheet
กินข้าวด้วยกันในรอบสักประมาณ
เยอะ
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์
ไม่รู้
หน้าเด็กพอๆกันเลย
มีแต่คนชมนะเนี่ยโชคดีนะเนี่ย
หน้าเด็กพอๆกันเลย
ว่า เด็กพอคือ
เสื้อขาวไลฟ์ขายวันที่หกนะครับ ตอนแรกจะไลฟ์วันที่ห้าแต่กลัวชนกลัวชนเจเขา ตอนแรกอะร้อยวันที่ห้า
แข่งกันได้นะคะจริงๆแล้ว
อุ้ยทำนี้ทำไมอ่ะ
แข่งกันได้นะคะ
อุ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมเป็นเด็กเกเกเร
ค่ะ
อุ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมเป็นเด็กเกเกเรเกเร เกเรเกเร เกเร เกเรเกเร
จังหวัดเพิ่งรู้
เอ้าหนูไปไหน
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนด้วยที่ไหน
ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เผลอๆไม่ได้ไปกับเพื่อนหรอกแต่ว่าพอ
ไปกับพ่อไปกับพ่อเราเล่นหยอก
แต่พอผมเห็นผมไปภูเก็ตอ่ะก็ต้องแบบไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันจะยอมไม่ได้
จองมาแล้วค่ะจองมาเอง
ฉันฉันต้องไปสักที่แหละ
นั่นมาพี่นิกกี้เล่าพี่นิกกี้รู้ว่าพี่นิกกี้เป็นอย่างนั้นมา
ผมไปหาพี่ตูน ไปหาพี่ตูนบอดี้สแลมครับ ผมไปหาพี่ตูนบอดี้สแลมครับผม วันที่เจ็ดครับอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผมไปหาพี่ตูนบอดี้สแลมที่ภูเก็ตครับผม ครับ
อนุญาตค่ะ โหระบบกินอะไรก็ได้
ได้ รับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ
หนูเอาอะไรมา
ขอแบบนี้ได้ไหม
ชาเขียวเย็นนะคะ
อ่ะกินของพี่ก่อนไหมล่ะ
อืม
เอาปะ
ในไลฟ์หรือเปล่า
เอาปะ
ทำดีทำไม
เอาไหมเอาทำดีทำไมอีก
ทำไมทำดีล่ะ
เอาเห็นไหมทำดีก็ผิด ทำไม่ดีก็โกรธอยู่ยากผมอะ อ่ะปล่อยปล่อยหิวไว้แล้วกัน
พี่นิกกี้เลี้ยง
พาน้องไอซ์ไปด้วยไหมภูเก็ตไอซ์ไม่ได้ไปนะครับไปกับวลิต แล้วก็ไปกับ เอ่อหิน ไม่ใช่หินดิวลิตกับไมเคิล อ่ะหนูลองลองกิน
ไม่เป็นไร
นี่ลองลองลอง
Thanks.
คิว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  เอาโอโทโร่หนึ่งค่ะ โอโทโร่หนึ่งคำค่ะ จะขโมยอันนี้นะเอาพี่นิกกี้ไม่ใส่อันนี้ ไม่ นิดเดียวพอ
อ๋อใช่ครับไปถ่ายแอปแดงครับ ข้างๆผมใช่ฮันโซฮีไหม ไม่รู้เลยเขาจะไม่พูดเลยไม่รู้พูดภาษาอะไร ไม่รู้ใช่ฮันโซฮีมันอะ
안녕하세요
โอ้ยไม่ชิมดา
ไม่เข้าใจ
เด เออชิมดา
ใช่
我喜欢写，
อ่ะ
我喜欢给吃饭。
โอ้ยพี่หิน เมื่อกี้เห็นพี่ไมเคิลไลฟ์ของพี่หินอ่ะเขาอู้งานอยู่พี่นิกกี้จัดการ
ใคร
พี่ไมเคิลกับพี่หิน
อ๋อเขาไม่ได้อู้งานเขาเลิกงานแล้ว
<laughs> หรอ
อืม
จริงหรือเปล่าอ้าวไม่เอา คืออะไรอ่ะ
ปลามาได ผมแห้งเลยมีปลามาได
อ๋อค่ะ
ตลกปะ
ไม่ อร่อย
อืมอร่อยเนี่ย อร่อยนะ
ยังไม่กินเลย
นี่เข้าปากแล้วเนี่ย เห็นปะเห็นไหมเห็นไหมใครจะเข้าเข้าปากไปแล้วอร่อยไหมไม่ยังไม่กินเลยแต่เคี้ยวอยู่นะ
ทำไม ยังไม่ได้กิน มันยังไม่ได้กลืนอ่ะ มันยังไม่ได้รสชาติดีเนาะ เราต้องเชสชนหรือเปล่าชนชนมาพี่นิกกี้ three two one ไม่ไม่เดี๋ยว ไม่ต้องให้เห็นในกล้อง เราต้องพูดว่า
พี่หินบอกหิวหาแดกสิครับ
แล้วอ้าวแล้วพี่หินอยู่ไหนพี่หิน
หาแดกเองสิครับ
พี่หินอยู่หรือเปล่า พี่หินไม่อยู่พี่หินหรอ
ฮะ หินไม่อยู่
Can I ขโมย
เอาเลย
พี่พี่พี่นิกกี้ตัดผมร้านนี้ไหม
เคยตัดครับ
ดีไหม
ดีนะ
ทำไมไม่ตัดต่อ
เพราะว่า คนเขาเยอะ <laughs> มาแล้วไม่ค่อยมีคิวคนต้องมารอ แต่ช่างที่พี่ชอบตัดเขาย้ายไปอยู่อีกที่เลย ก็เลยกลัวมึงต้องไปถ่ายกับโกบอย ก็เลยอด เข้าใจไหมหินตอนแรกจะพาไปด้วย ไปเจ็ดเช้ากับแปดค่ำ อ้าวโกยกกองแล้วครับ อ้าวโกยกกองแล้วใครยกกีตาร์แทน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 
ฟังฟัง
จะไปเปล่าหิน จะไปเปล่า ถ้าจะไปบอกไอ้เลย ไปสามคนได้ จะไปหรือเปล่าล่ะ ถ้าจะไปขอไอ้แล้วมาช่วยไลฟ์ขายเสื้อด้วย ไปเปล่า ถ้าจะไปขอไอ้เลย ไอ้เป็นคนอนุมัติไม่ไม่ใช่พี่ ค่าคำนึงผมได้ไปถ่ายพี่ตูนเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมอ่าโอเค น้องไอ้จ๋าขอร้องช่วยจองตั๋วให้หินด้วยนะจ๊ะ ผมก็ดีใจมาก ผมก็ดีใจมาก เอฟ ซี ได้ไปถ่ายพี่ตูนแล้ว ดีใจมาก แล้วก็ผมบอกพี่ตูนว่าให้พี่ตูนอะเอากีตาร์มาด้วยให้เล่นกีตาร์หน่อยเดี๋ยวผมร้องเพลง ให้พี่ตูนเล่นกีตาร์ให้นะ แล้วพี่ร้องเพลง ปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้ ไปดีเถอะนะ
สักทีเถอะ
อยากป้อนผม คิดถึงผมใจจะขาดแล้วมั้ง ไม่ได้เจอกันนาน หลายวัน
ไปดูหนังด้วยกันไม่ใช่หรอ
มาดูคนเดียวครับเมื่อวานครับ
อ๋อค่ะ
มาดูคนเดียวครับ พ่อครับ ขอมายองเนสหน่อยได้ไหม
พี่กับอะไรอ่ะ
ชอบกินมายองเนสอะ
กับอะไร
เพลงอกหักเดี๋ยวพี่ร้องเองหินพี่ตูนเล่นกีตาร์ บอกพี่ตูนแล้ววันนี้ พี่ตูนเล่นกีตาร์ เดี๋ยวพี่ร้องเพลงเองริมทะเล ร้องแบบว่าไอดอล ไอดอลร้องกับแฟนคลับ ความฝันผมครับอยากร้องเพลงกับพี่ตูนครับ ความฝันผมเลยครับผมจะได้แล้วครับ เอฟ ซี ความรัก ต้องพังลงไป อนาคตถ้าไม่อยากให้ร้องก็ต้อง ที่สุด ถ้าไม่อยากให้ร้องก็ต้อง
เออ ไม่
ครับ ดีใจมากๆครับผมดีใจสุดๆเลยอะ ดีใจสุดๆเลยอะ ทำคลิปยาวๆนะครับได้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เยอะที่สุดนะครับ จะถ่ายมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เซยผมให้ดูหน่อย
หมายถึงหนูหรือเปล่า
เขาบอกพี่ป่ะ นี่
อืม ขึ้นจมูก
นี่ไง เปียโนดูแลหุ่นยังไงคะ
เออหนูไม่ได้ผอมลงนะครับ
เพราะว่าใช้ซีวิโนวาใช่ไหม
คุณพูดไหม
ซีวิโนวา
so so
เซลฟิโนวา
so
เซลวิโนวา
สามรอบ เซลวิโนวา
พี่ไป repost ให้ด้วยด้วยนะเห็นไหมวิดีโอ
เห็นแล้ว
ตัวใหญ่ปะ
ค่ะไม่ได้จ้ะ แต่เขาบอกหุ่นปะ
คุณไง
อ๋อหนู หนู กินสารอาหารน้อยมากทุกคน
เพราะว่าใช้ซิวิโนวาแล้วผมสวย พอผมสวยหน้าก็จะดูเล็ก
มาก หน้าเล็กมาก
แล้วก็ใส่เสื้อเดมอนเมดมันก็เลยแบบดูแบบผอมอะ
ใช่
ใช่ป่ะพี่โน
ใช่ แล้วก็กินกาแฟจากแก้วเดมอนเมดด้วย
แล้วก็วันที่ วันที่หกไปเอารถ ไปกับพี่ป่ะ เอารถไปขายในวันที่หกอ่ะ
เหรอ
อืม เมื่อวานตอนขับรถตัวเองเลยแบบมึงจะร้องไห้เลย
อ๋อ
ลูบพวงมาลัยรถตลอดเวลา
ไม่จะร้องไห้เพราะนั่งคนเดียวหรือเปล่า
ก็ขับทุกวันเลยตัวนี้
ขับคนเดียวอ๋อนี่ขับมาเหรอ
ขับมาขับไปเยอะที่สุดเลย
ทุกคนบ้านเมื่อกี้คือแบบเดินไม่กี่ก้าวถึงที่นี่อ่ะไม่ต้องใช้รถเลยเปลืองน้ำมัน โลกร้อน หนูเดินมาเมื่อกี้
วัน หนูไปกับพี่มาแล้วแต่ว่าวันที่หกกับพี่จะ พี่จะขายเสื้อสีขาวช่วยพี่ขายมาแล้วเพราะพี่ต้องหาเงินทำ
ช่วยได้
เอ็ม วี ตั้งเกือบสองแสนนะ เอ็ม วี ตกลง
ช่วยทุกคนช่วยได้แต่ต้องพูดดีหรือเปล่า หรือให้คนอ่านเม้นต์หรือหนูหนูนะหนูนะ ฟ้าดูอยู่แน่ๆไลฟ์นี้
สามศูนย์คืออะไรไม่เข้าใจ
สามศูนย์ก็โดนยิงไม่ใช่เหรอ ฮะใช่ปะ
ใช่แกล้งเขาไง
อ๋อ
แกล้งไม่รู้ไงยะ
<laughs> โอ้ย
แกล้งไม่เจ็บเลย
ชินเถอะ
เจ็ดศูนย์ก็ล้อมาแล้วจะมาเครียดอะไรสามศูนย์ คอนฟิกแลมโบวันไหนเดี๋ยวรอราคามาก่อนนะครับราคายังไม่มาเลยครับ รอราคามาก่อน แต่เดี๋ยววันที่หกเดี๋ยวผมจะไปขายเฟอร์แล้วก็ turn คันใหม่มา ไม่บอกนะว่ารถอะไรเดี๋ยวรอดูในแอปแดงนะจ๊ะ
ไม่เก็บตังค์เลย เก็บตังค์ไม่อยู่
เฟอร์ได้เท่าไหร่ขาดทุนครับพี่พี่ ขาดทุนเยอะมากเลยครับ ราคา ราคารถก็ไม่มาเลยครับ
พูดเพราะน่ารักมาก เห็นไหมล่ะ
Thank you
กินอันนี้ด้วยพี่นี้กินได้
ชัวร์ป่ะ
อืม
หนูมั่วป่ะ
ไม่มัวค่ะ
แล้วหนูมายังไงเนี่ยวันนี้
เดินมา
ฮะเดินมาจากไหน
จริงๆ จากบ้าน
มั่วแล้วหนูขี้โม้แล้ว
จากหน้าซอยหน้าซอย
หนูเดี๋ยวนี้เป็นเด็กขี้โม้แล้วเนี่ยหนูมั่วหลายอย่าง
เฮ้ยหนูแซวค่ะ
แล้วหนูมายังไงจ๊ะ
เดินมาจริงๆ
จากไหนจ๊ะ
หน้าซอยไงก็บอกแล้ว เพราะว่า ไม่อยากอ้อมหรือมันนานก็เลยเดินมาหน้าซอย
ไปเที่ยวไหนกันต่อวันนี้ไม่เที่ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ห้าต้องพาเปียโนไปเที่ยว ก็เลยให้โควต้าเขาแค่อาทิตย์นี้หมดแล้ววันที่ห้า
โควต้าคือ
ก็คือวันที่ห้า
ไม่มีโควต้าทางนั้นอะ
ให้ไปเที่ยวแล้วจองโต๊ะให้แล้ว
ไม่มีโควต้าทางนั้นอะ จะมีแน่
ตามใจแล้ว อยากไปเที่ยวก็จองโต๊ะให้แล้ว
แต่พี่นี้ไปด้วยไงไม่ไม่ได้แบบไปคนเดียวเราก็เลย
ไปดูแลไง
ค่ะชอบชอบ
จะไปร้องเพลงแทนจำได้ไหมในวันที่เราเคยตกหลุม
ไม่เอาให้คนร้องดีแล้ว
รักจำได้ไหมในวันที่เราแต่พอ
คน
ว่า
คนเดียว
ถึงได้วันในโลกคง
พี่ นิ่งๆหน่อยได้ไหม
อ๋อโทษครับ
นิ่งๆหน่อยได้ป่ะ
ผมสวยมากค่ะใช้อะไรคะเนี่ย
เขามาถึงพี่นิกกี้หรือเปล่า
หนูไง
ใช่อะไรตอบใช่เลย
เซอร์วิโนวา ผู้หญิงใช้ได้นะครับผู้ชายซื้อให้แฟนนะครับ หรือผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ
ผู้ชายใช้ได้ผู้ชายใช้ได้
ไม่ใช่แต่ว่าซื้อให้แฟนก็ได้นะครับ
อืม ขึ้นสมอง
เพื่อนเมโนเนี่ย สาขาเราเกตจะรู้เลย
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ตังตัง
เป็นเราไม่ออกมาเจอเฟรนเลย
ผมน้องน้องตังตังสวัสดีครับ
หนังตัง
น้องตังตังสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้ขายไอ้นี่ไหมนมเปรี้ยว จำได้
อยากคูณเปล่า
ใช่ป่ะขายนมเปรี้ยวไง ตังตังขายนมเปรี้ยวพี่จำได้ น้องตังตังมาเที่ยวไหมเป็นโนจะเที่ยววันที่ห้า มาไหมตังตัง
เขาต้องอยู่กับลูกหรือเปล่า ไม่กับลูกหรือเปล่า เหมือนเห็นหนึ่งเมน
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ครับเป็นมุกเป็นมุก เป็นมุกมันเป็นมุก
ไม่ได้อะไร
เห็นไหมวันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ครับโดนซูมเลยกูเห็นไหม
หนูแค่หยุดว่าแค่เขียน
เห็นไหมกูบอกแล้วเล่นมุกอะไรเขาเชื่อหมดนะ
ไม่เชื่อ
เห็นไหมล่ะ
เป็นหูเป็นตาให้ตัวเอง
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้เชื่อพี่กี้มันเขาก็แซวอะค่ะ
ถ้ากูโดนงอนเรื่องนี้สามวันนะกูจะเจาะไอดีมึง
พี่กี้ไม่ต้องเจาะหนูเจาะเองถ้าอย่างนั้น
เจาะใครจ๊ะ โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้ย เหมาะกัน
ไม่ไม่แล้ววันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ครับเป็นมุกเป็นเป็นเป็นมุก
โอ้ไม่ใช่ค่ะไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันทุกคนอยู่หมู่บ้านข้างๆกัน
อยู่หมู่บ้านข้างๆกันพี่
และที่นี่คือแบบตรงกลางอะ ใจกลาง
ใจกลางความรู้สึกดีๆอะ แม้และฉันแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน
เพลงวัยรุ่นหน่อยได้ปะ
ซ้อมหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้องเพลงกับพี่ตูนมันก็เป็น
อ๋อเพลงพี่ตูนเหรอ
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงกับพี่ตูนครับ ผมจะตั้งใจทำเทปนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ masterpiece ผมเลยครับ ตั้งใจมากตั้งใจถึงที่สุด ตื่นเต้นมาก พูดขาชา นั่งนานเกินนั่งรอเปียโนนานเกินขาชาแล้ว
พี่นิกกี้ก็หนูบอกแล้วว่าหนูหมอยังหาหมอยังไม่เสร็จค่ะ ใช่หรือเปล่า
ขาชาซ้ายกาแฟครับเอ้ยไม่ใช่แขนกาแฟ
เพราะอะไรอ่ะ
เล่นผิดเล่นมุกผิด ขาซ้ายชาขาขวากาแฟครับ หนูสั่งอย่างอื่นเพิ่มไหมอยากกินอะไรเพิ่มไหม ลองดูไหม
พี่นิกกี้อยากกินอะไรอ่ะ
เอาเลยหนูอยากกินอะไรเพิ่มไหมดูไหมเมนูไหมล่ะ ดูเมนูไหม อันหนูดูเลยหนูอยากกินอะไรเพิ่ม
ไม่กินมะนาว
ฮะ
ไม่กินมะนาว
หนูพูดเลย
พี่นิกกี้อยากกินอะไรหนูต้องกินได้หมด
แม่พี่จะกินแค่ปลาดิบเหรอกินตัวความหมด
เอาไม่ถึงไม่เอาข้าวใช่ปะ
อืม นี่หนูอยากกินสลัดกินอะไรไหม
มะนาว
เอามาอันหนูเลือกดู เสื้อลิเวอร์พูลมีเรียบร้อยนะครับพี่ๆทำตามสัญญาครับไม่ลืมครับ ทำตามสัญญานะครับแล้วเดี๋ยวเอาเสื้อแมนยูมาแจกนะครับแล้วก็เสื้อลิเวอร์พูลเดี๋ยวเอาไปถ่ายหน้าแอนฟิลด์นะครับ ทำตามสัญญานะครับอู้ อู้อู้
พี่โจเจ้าบอย
อู้ใครให้มา
พี่โจเจ้าบอย
พี่โจโจ้บอกผมครับ แนะนำบำรุงผมนะครับเปียโนมีคนบอก
อยากรู้ต้องดูไลฟ์วันที่ห้านะคะหนึ่งทุ่ม
หรือไปดูในเครื่องเปียโนมาแบบพี่จะหมดหนูจะไล่ไหมล่ะ
ไม่ไร
โอเคไม่ไลฟ์จบนะรอวันที่ห้าทีเดียวกี่โมงจ๊ะ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มค่ะ
ค่ะ
อ่า
เมื่อกี้พูดเมื่อกี้หนูพูดว่าค่ะ
ไม่บอกหนึ่งทุ่ม
เมื่อกี้หนูพูดว่าหนึ่งทุ่มค่ะ
สวยขึ้นอันนี้ไม่ทำอะไรมา
อะไรคะ
ไม่เจอนานเหมือนสวยขึ้นเลย
ไม่ได้ เพิ่งแต่เมื่อวาน แต่ไม่ได้ดูหนังด้วยกันนะทุกคนเมื่อกี้มีคน ที่เขาไปดูคนเดียวจริงๆใช่ไหมน้องพูดเมื่อกี้หนูพูดจริงๆใช่
โอเคหูผมไม่ดีเองอะ
บอกพี่นิกกี้หนุ่มด้วย
อะไรนะ
หนุ่ม
หนุ่มคือตาเด็กเหรอ
หน้าหนุ่ม
อายุเหมือนพอๆกันปะ
เพื่อนๆหนูดูแก่กว่าหรือเปล่า
แต่เปียโนเขาเขาอยากดูโต
ตามวัยแบบ เด็กรุ่นนี้โตไวพี่นิกกี้รู้ใช่ไหม
เขาอยากดูโตเขาอยากแบบยี่สิบห้าหก เคยบอกว่าเขาอายุเหมือนยี่สิบห้าเขาต้องดีใจมากเขาไม่อยากยี่สิบสอง
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าบอกให้หน้าเหมือนยี่สิบห้า
ตอนเจอใหม่ๆตอนเจอใหม่ๆยี่สิบเอ็ดแต่โกหกว่ายี่สิบสอง
ไม่มันก็อันนั้นไงพี่
อุ้ย
อันนั้นไง
หกอ่ะอุ้ย
ดีออหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่หนูไม่ได้โกหกเพราะว่าปีปีนี้ยี่สิบสองก็ถูกแล้วป่ะ แบบยี่สิบเอ็ดเดือน ยี่สิบเอ็ดปีเก้าเดือนเหรอต้องพูดแบบนั้นเหรอ
ขอน้ำเปล่าขวดนึงครับ หนู ได้ครับหนูสั่งเพิ่ม
น้องหนูไม่
เอาไม่อยากเอาอะไรไหม
เอาเอาเอาพี่นิกกี้กินอะไรหนูก็กิน
ได้ครับได้ครับผมครับ
นั้นได้ไหมอะ กินอะไรก็ได้พี่นิกกี้
จะเอาไอ้นี่โอโทโร่เพิ่มไปละเอาเดี๋ยว เอาเลยเอาเลย สั่งเลย
พี่กินอะไรหนูก็กินตาม
ได้ ที่ไม่ไม่ค่อยกินแป้งหนูสั่งเลย นะเอาโอ โทโร่ดิกี่คำ กี่คำจ๊ะ
คำเดียวพอ
ดีแล้วที่กินน้อยๆลดความอ้วน
จะกิน
ได้ครับ
แก้วเดียวพอแก้วเดียว
โอเคแล้วก็เอาโอโทโร่ไปคำหนึ่งครับ
โอโคโร่เพิ่มคำหนึ่งค่ะ
ครับ ตาเงินความอ้วน หรือว่าหนูจะเอาเป็นไอ้นี่มันเป็นชุดไบคอนมาคุโระไหมไม่เอา เสื้อเออยังไม่ได้ขายนะครับเสื้อขาย วันที่หกครับ ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มกว่า ประมาณนี้หลังไปขายรถ ได้นะครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับวันที่ห้านะครับไปดูน้องเปียโนนะครับหนูไลฟ์ในติ๊ก ติ๊กต็อก ของหนูปะ ใช่ไหม
Piano nichapat ค่ะช่องหนู
ไลฟ์ในช่องเปียโนนะครับฝาก เอฟ ซี ไปดูด้วยนะครับ รอหลอดบัง ได้โอเคนะครับมาทักทายเฉยๆนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกับน้องก่อน นะจ๊ะ จองตั๋วยังหมายถึงตั๋วอะไรครับ อ๋อรอบอสออกแอปแดงได้ครับ ผู้ชายใช้ได้นะครับเซลวีโนวานะครับ
อืม ตอนที่หนูไปถ่ายที่สตูดิโอใช่ไหมพี่เขาก็สัมภาษณ์แล้วก็ถามคำถาม แบบเขาดูไลฟ์เราจริงๆอ่ะ เขาถามว่า
ถามว่า
เจอรี่จ๋ากับหนูจ๋าเลือกอะไร
นี่
ถามว่า ใช้หูฟังบ่อยไหมแบบนั้น ไม่ได้ พี่นิกกี้ไม่ได้ไปช่วยนะคะ หนูโซโล่เลย
แต่ช่วยดู ช่วยแชร์
เฮ้ยพิมพ์หน่อยนะ
ช่วยแชร์ช่วยแชร์
เร่ง
เดี๋ยวช่วยแชร์ เออหนูถ่ายแชร์ปาวานส่งท้ายเฟอร์รารี่พี่หน่อยดิ
แปลว่าอะไร
พี่ทำรายการแชร์ปาวานเนี่ยใช้เฟอร์รารี่หนูก็เป็นเทปสุดท้ายของแชร์ปาวานเลย เอาปะ
อ๋อพี่นิกกี้
เอาปะ
มันนานอ๋อหนูเพิ่งรู้ว่าพี่นิกกี้ยังทำอยู่หนูรู้ไม่ได้ทำแล้ว
เพราะมันก็ได้ถ่ายแล้วล่ะแต่ส่งท้ายรถพี่หน่อยดิ
อ๋อทำไมดูเศร้าจังอะ
เอาปะ เอาไหม
<laughs> จะสัมภาษณ์อะไร
ถ้าคุยกันสองคน ส่งท้ายหน่อยเพราะเดี๋ยวเอารถไปไอ้นี่แล้วเพราะเดี๋ยวเอารถไปขายแล้วนี่ hurt มากนั่งแบบยืนมองรถตัวเองตลอดเวลาเลย ใช้ทุกวันเลยตอนนี้ ลูบพวงมาลัยด้วยลูบแล้วลูบอีกลูบแล้วลูบอีกเลยพอจะไปทีใจหายอ่ะ
จริง
อืม ใจหายเลย หายไปเลยหาย
มันใจหายแบบไม่ต้องร้องเพลงได้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องจำนนมาโชว์เปียโนต้องหน่อยแล้ว
โอเคมาสักท่อน
ก็ไม่เพื่อไร
น
ท่าน
นนนจำนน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 
อ่ะ
ขอโทษ
นึกว่าจำนนอะไร
นนทนน คนละเพลง
โอเคไป
โอ้ย บ๊ายบาย เอ้ยบ๊ายบายก่อนสิ งงมาก